ผมรู้จักแบรนด์นี้เพราะว่าผมขับรถผ่านมาแถวนี้ครับคือผมบ้านอยู่แถวนี้แล้วก็ได้มาเจอร้านนี้ ก็เลยเอ๊ะสงสัยว่าเป็นร้านคนจีนเปิดใหม่หรือเปล่า ก็เลยได้มาลองกินดูครับพาแฟนมากินดูปรากฏว่ารสชาติอร่อยมาก ก็พอมาได้ลองทานแล้วผมรู้สึกประทับใจนะครับในเรื่องของรสชาติที่อร่อยนะครับแล้วก็ราคาที่คุ้มค่า ผมก็เลยมากินซ้ำๆอยู่หลายครั้งนะครับครับก่อนหน้านี้จริงๆผมก็ทำธุรกิจมาหลายอย่างนะครับเคยทำทั้งฟิตเนสแล้วก็ทำปัจจุบันผมก็ยังทำเป็นร้านขายบิ๊กไบค์อยู่นะครับแล้วปัจจุบันทำงานประจำด้วยครับน้ำซุปของร้าน TSUNAMi TANG TANG นะครับก็คือจะเป็นหม่าล่าที่ถูกปากคนไทยนะครับคือมันไม่ได้เผ็ดชาจนเกินไป คนที่ไม่กินเผ็ดมากก็ทานได้นะครับในส่วนน้ำซุปดำก็คืออร่อยเหมือนกินร้านในห้างแพงๆร้านชาบูแพงๆเลยนะครับน้ำกระดูกหมูก็กลมกล่อมนะครับมีเอกลักษณ์ก็คือกินแล้วต้องมากินซ้ำแน่นอนครับเริ่มแรกนะครับผมก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อแฟรนไชส์หรืออะไรครับผมแค่ลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าร้านนี้มีข้อมูลมีเพจอะไรยังไงครับปรากฏว่าก็เจอประกาศขายแฟรนไชส์พอดีครับจากนั้นผมก็เลยโทรไปที่เบอร์เจ้าของแฟรนไชส์เลยครับแล้วก็ได้คุยกับผู้บริหารทางคุณลิกนะครับปรากฏว่าก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นความเป็นมืออาชีพนะครับที่อยู่ในธุรกิจแฟรนไชส์มาเป็นสิบปีแล้วนะครับหลังจากที่ได้เข้าไปคุยกับคุณลิกนะครับผมก็ตัดสินใจภายในคืนเดียวเลยครับขั้นตอนในการทำตัวร้าน TSUNAMi TANG TANG นะครับก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะด้วยความที่วัตถุดิบเรามีเยอะมากเรามีเต็มตู้วัตถุดิบกว่าสี่สิบชนิดเนี่ยทำให้การจัดการไม่ว่าจะการสั่งซื้อการคัดเลือกทุกอย่างนะครับจะต้องใส่ใจทุกอย่างก็ต้องผ่านการชิมทดลองกินมาแล้วว่าอะไรอร่อยอะไรถูกปากคนไทยถูกปากคนทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ในส่วนระบบการทำงานนะครับก็คือตัวผมก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการทำร้านอาหารแต่ว่าด้วยความที่ทางแบรนด์เขาก็มีทีมงานนะครับคอย support คอยสอนงานก็ทำให้สามารถเรียนรู้แล้วก็บริหารร้านได้ภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับสำหรับยอดขายนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทนะครับอันนี้คือตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่ภายในเดือนแรกเลยนะครับเท่ากับว่าเป็นธุรกิจที่เราเริ่มต้นมาเนี่ยด้วยภาพลักษณ์ด้วยความน่ากินของตัวสินค้าของเราเนี่ยก็คือมันทำให้เราบริหารง่ายครับเพราะว่าถ้าเราเปิดร้านมาแล้วเราขายได้เลยเนี่ยความเครียดของคนผู้ลงทุนเนี่ยในแง่การทำการตลาดหรือในการบริหารมันจะลดลงครับเราก็จะมีเวลามาใส่ใจพัฒนาคุณภาพแล้วก็ต่อยอดในตัวธุรกิจต่อไปนะครับก็จากการที่ผมดูลูกค้านะครับก็คือลูกค้าที่มากินที่ร้านเนี่ยจะติดใจครับและจะต้องกลับมาซื้อใหม่เป็นประจำเลยครับตอนนี้คือร้านก็จะมีลูกค้าประจำก็ผมก็จะเทรนพนักงานว่าให้จำลูกค้าให้ได้ทักทายคุยกับลูกค้าบ่อยๆครับก็คือเราเน้นทั้งคุณภาพผลิตภัณฑ์และก็เน้นการบริการด้วยนะครับในส่วนเจ้าของแฟรนไชส์ TSUNAMi TANG TANG นะครับก็คือเนื่องจากทีมงานเขาเป็นมืออาชีพมากเลยครับก็คือเราสามารถถามตอบทุกปัญหาได้แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ แล้วก็มีการ support ทั้งในเรื่องของซัพพลายเออร์วัตถุดิบต่างๆ มีระบบขนส่งที่รวดเร็วนะครับ ไม่ผิดพลาด ลดอาการผิดพลาดนะครับ แล้วก็มีการสอนระบบงานต่างๆนะครับทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยทำงานได้ง่าย แล้วก็เข้าใจได้ไวนะครับ ไม่ต้องมีความรู้ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถลงมือได้เลยนะครับ เพียงแค่เตรียมใจเตรียมแรงกายให้พร้อมนะครับ แล้วก็ลุยไปกับมันครับ ก็ผมไปนะครับ ก็ขอฝากร้าน TSUNAMi TANG TANG สาขาประชาราษฎร์บำเพ็ญสิบแปด นะครับ ตั้งอยู่บนเซเว่นอีเลฟเว่นประชาราษฎร์บำเพ็ญสิบแปด นะครับ มีที่จอดรถพร้อม ถ้าเกิดมาจอดแล้วบอกว่ามากิน TSUNAMi TANG TANG เนี่ยจอดฟรีไปเลยครับ แล้วก็ร้านเปิดนะครับ สิบเอ็ด โมงถึง ห้า ทุ่มนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์ TSUNAMi TANG TANG เนี่ยครับ ก็มาศึกษามาคุยกับทางเจ้าของแบรนด์ได้ครับ แล้วก็อย่าได้ลังเลครับ เพราะผมลองแล้วแล้วมัน work จริงครับ ของเราอร่อยทุกชามแน่นอนครับ
ค่ะจากที่ได้ลองกินนะคะ ก็กินครั้งแรกเลยชอบน้ำซุปหม่าล่าค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือชอบหม่าล่าอยู่แล้ว พอได้มาลองครั้งแรกเนี่ยก็คือติดใจเลยน้ำซุปเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมด้วย TSUNAMi TANG TANG นะคะ ราคาเนี่ยขีดแค่หนึ่งขีดเนี่ยยี่สิบเก้าบาทราคาไม่แพงเลยนะคะ คิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถกินได้ค่ะ
ผมเลือกตัวน้ำซุปถ้าถ้าจำไม่ผิดเป็นต้มกระดูกใช่ไหมครับผมก็จริงๆ feeling คล้ายเหมือนราเมงของญี่ปุ่นพอสมควรเหมือนกันทานง่ายมากหมายถึงว่าสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดหรืออะไรหรือต้องการน้ำที่เป็น base base ผมว่าตัวน้ำซุปต้มกระดูกหมูเนี่ยอร่อยดีทานกับไม่ว่าจะหมูหรือผักสาหร่ายอะไรต่างๆก็เข้ากันได้ดีครับเอาจริงๆก็เห็นว่าบรรยากาศร้านมันก็ดูน่ารักดีแล้วก็แต่ไม่คิดว่าราคาจะจะน่ารักตามอะไรอย่างงี้ตอนแรกก็งงเฮ้ยยี่สิบเก้าคืออะไรก็อ๋อขีดละยี่สิบเก้าแล้วก็เอออย่างนั้นมื้อหนึ่งมันแค่ร้อยกว่าบาทมันก็กับสิ่งที่ได้เราค่อนข้าง happy ครับ